สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ ช่วงนี้ มันจะมืดครึ้มนะครับ วันนี้เป็นวันฝนตกนะครับ ฝนมันตกนะครับมืดมืดครึ้มๆนะครับ จะมา รีวิวนะครับรถ เจ็ดศูนย์หก แซด นะครับ พี เอ เอ็น นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ จะมารีวิวก่อนจะส่งนะครับ แจ้ง ให้ลูกค้าได้ทราบนะครับ ลูกค้าต้องการแบบ ตามสภาพนะครับ ทางเราก็จัดให้นะครับ ตามสภาพลูกค้าแจ้งความประสงค์ว่าจะไปเก็บงานเองนะครับ ตามสภาพนะครับ เราก็จัดให้นะครับ จะมารีวิวสภาพนะครับ โดยรวมนะครับ ครับสลักคอม้าแน่นๆครับสองข้างเลยนะครับ สลักคอม้าแน่นๆนะครับ ยางนะครับ อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรวมสี่เส้นนะครับ ยางนะครับ เป็นระบบสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับคันนี้ลูกค้าแจ้งความประสงค์ว่า จะไป เช็คระบบเองนะครับ คันนี้จะเป็นระบบสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ มีไดชาร์จไดสตาร์ทให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไปเช็คเองนะครับหม้อแบต หม้อแบตก็มีอยู่ในรถนะครับ มีหม้อแบตแถมให้ นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เจ็ดศูนย์หก แซด นะครับ จุดสังเกต ตัวล่าสุดก็คือ นะครับ พื้นเป็นเหล็กตีนไก่นะครับ ตัวล่าสุดเป็นเหล็กตีนไก่ แล้วก็ปั๊มเบรกจะอยู่ข้างนอกนะครับ ถ้าตัวเก่าจะปั๊มเบรกนี่จะอยู่ข้างในนะครับ ปั๊มเบรกนะครับ กระจกมองข้างสองบานนะครับ เดิมๆนะครับ ลูกค้าแจ้งความประสงค์นะครับ กระบะก็จะประมาณนี้นะครับ ตามสภาพนะครับ ให้ลูกค้าไปเก็บงานเองนะครับ เพราะว่าคุยกันรายละเอียดกันเรียบร้อยนะครับ ลูกค้า ก็ว่าจะไปเก็บงานเองนะครับ สำหรับกระบะ อยู่ที่สามเมตรยี่สิบนะครับ ความยาวของกระบะไม่รวมที่นั่งนะครับ โดยรวมนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ความกว้างอยู่ที่เมตรหกห้านะครับ พี เอส เอ็น นะครับ ฝาครอบนี้อยู่ข้างในนะครับ ฝาครอบ นะครับ อยู่ข้างใน นะครับ เป็นระบบแหนบสองชั้นนะครับ ห้าเกียร์เดินหน้านะครับ เหล็กรางน้ำหน้าสี่ไม่มีหักไม่มีดำนะครับ ท่อสวยๆนะครับ มีหมอพักให้เรียบร้อยดังนุ่มๆครับ เร่งสบายๆนะครับ ตามสภาพนี้นะครับ พร้อมจะส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้า อยากได้ตามสภาพนะครับ ทางร้านเราก็มีนะครับ มีให้นะครับ ตัวนี้ไม่มีผุนะครับ สภาพไม่มีผุสีไม่มีหักไม่มีดำนะครับสวยๆนะครับตามสภาพ นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับแบบตามสภาพก็มี หรือว่าแบบเก็บสีเก็บงานให้เรียบร้อยก็มีนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะสนใจนะครับ ในราคาย่อมเยานะครับที่ เกษตรกร นะครับสามารถจับจองเป็นเจ้าของซื้อหาไว้ใช้กันได้นะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับถ้าสนใจนะครับโทรมาหลังไมค์ได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า แปด ศูนย์ แปด สอง หก ห้านะครับโทรมาหาทักคุยกันนะครับจะได้แจ้งรายละเอียดได้ทราบนะครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ยังไงอะไรยังไงครับเราจะ มันจะง่ายนะครับ ดีกว่าเราทักมาถามราคาแล้วมัน รายละเอียดนะครับต่อรองราคาเนี่ย มัน จะได้ง่ายกว่าจะไปตอบนะครับโทรมาคุยกันนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าเลยครับพ่อค้าใจดีครับคุยกันก่อนคุยสอบถามรายละเอียดคุยกันเล่นสนุกสนานได้หมดนะครับไม่ว่าอะไรนะครับ ขอให้โทรมาคุยกันนะครับ ทางร้านก็ นะครับมันมีรายละเอียดหลายอย่างนะครับแต่ละคันนะครับราคามันมาไม่เท่ากันนะครับ ให้ลูกค้าได้ ทราบนะครับได้มาถูกเราก็ขายตามตามเนื้อผ้าไปเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าคันนั้นทำไมถูกคันนี้ทำไมแพงนะครับ ตามสภาพนะครับเราโทรมาหลังไมค์กันได้เลยนะครับมีทั้งเก็บงานและไม่เก็บงานนะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งความประสงค์นะครับ ว่าจะไปเก็บงานเองนะครับ ก็ นะครับจะส่งให้ลูกค้านะครับวันนี้ นะครับ ตามสภาพนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับเก็บงานนิดหน่อยใช้งานยาวๆนะครับ กระบะแน่นๆนะครับ พื้นมีตำหนินิดหน่อยนะครับให้ลูกค้าแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบไปแล้ว นะครับแล้วก็ สภาพนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามันมีประโยชน์ก็ อย่าลืมนะครับ กด ติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ของร้านของเรานะครับเพื่อ เราจะได้ทำคลิปดีๆนะครับ ให้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ